เอาละก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับช่อง จิงเจอร์บอยนั่นเองนะ ก็วันนี้พามาเล่นเกมนะผีนะ หรือว่าเกม ไวลด์แบนดิโต้ นั่นเองนะฮะตัวที่140 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้รอดหรือเปล่า กับเกมน้าผีนี่นะฮะ เดี๋ยวเรา มาลุ้นกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ระดับนี้ ยังไงก็รอดนะ ไม่อยากจะพูด ไม่อยากคุยโว ถ้าพร้อมกันแล้วเราเริ่มเล่นกันเลย ใครเข้ามาดูแล้วนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเล่นกันเลยนะมาลุย bet 3พอ ไม่ต้อง bet เยอะ bet 3แค่นี้โอ้โหก็กินเรียบ กินเรียบทั้งกระดานบอกก่อนไม่ได้โม้ ไปยังไงได้วายตัวต่อไม่มาไม่เป็นไรอะ ชิวๆอยู่แล้วผมเปิดเทอร์โบเล่นได้เลยเนี่ยแบบงานง่ายๆนะทุกคนนะคือแบบ เล่นแบบไม่มีอะไรให้ต้องเครียดเลย4-5 แสนได้เป็นปกตินะเวลาปั้นทุน100นะ บางคนอาจจะมองว่าเยอะแต่สำหรับผมคือมันนิดเดียวนะ 4-5 แสนเนี่ยเพราะว่าปกติผมเติมมาทีละ10 บาท10 บาทผมก็แตกเป็นล้านนะ จริงๆ ดู10และวายการันตีและวายการันตีและวายการันตาและวายการันตีและวายการัน100นั่นน่ะนั่นน่ะเตอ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  เป็นไง200 บาทถ้วน โอ้โหไอ้เชี่ยอะไรน่ะ อะไรไม่รู้ โอเคทุกคนไปกันต่อค่ะ แต่เดี๋ยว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 เฮ้เฮ้ Help my physical oh my god สวยงามใส่งม สวยงามเฮ้ยยังไง ตัวต่อไม่มา ไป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 เนาะไปเนาะเนาะเอาไปเอาไปไปไปเนาะอ๋อฮะอ๋อเฮีย โอ้โหตัวต่อไม่มีเลยอ่ะ เหมือนมา ไม่เป็นไรด้วยปกติคือมันจะเป็นลูปปกติอยู่แล้วนะที่มันจะดูดขึ้นแล้วก็ดูดลงดูดขึ้นเอ้ยจ่ายแล้วก็ดูดลงจ่ายแล้วก็ดูดลงจ่ายแล้วก็ดูดลงเนี่ยมันคือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะว่าเวลามันจ่ายทีนึงคือมันจ่ายเป็นแสนสองแสนนะเห็นไหมดู10อะไรเงี้ยมาเป็นร้อยอะไรเงี้ยแล้ววายอีกแล้วกีตาร์ไม่ได้ เห็นไหม128 บาทนี่แค่ bet 3เลยเนี่ย ไม่ใช่ bet สูงอะไรเลย ถ้าเล่น bet สูงแล้วก็ชิบหายกูลืมเปิดเสียง ถ้าเล่น bet สูงแล้วก็โอ้โหบอกเลยว่าง่ายนิดเดียวนะ เนี่ยเล่นมาตั้งนานไอ้เหี้ยลืมเปิดเสียง โอเคมาต่อเฮ้ยไม่ได้ ไป เห็นไหมดูและจำเล่นนำเอาไปใจทุกคนดูและจำแล้วนำเอาไปใจนะครับทุกคนครับอันนี้แบบว่ามันแบบงาน easy นะความจริงแล้วแบบ70 กว่าบาทเนี่ยคือผมกักพลังของตัวเองไว้ปกติเนี่ยเวลามันไหลดีไอ้เหี้ยมันจะไหลโหดจนเกินไปคือผมไม่อยากให้คลิปมันนานไงเพราะปกติเนี่ยเวลา combo อะไรเงี้ยมันจะ combo ประมาณเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะฮะผมเลยไม่อยากให้คนดูลงนานผมก็เลยบอกเฮ้ย ไปบอกผมไปโทรสั่ง PG ว่า PG มึงทำให้กูไหลให้ประมาณ 4-5 รอบก็พอแบบไม่ให้ต้องไหลเยอะอะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวคลิปกูนานโอ้โหเฮ้ยนี่ขนาดบอก PG นะน่ะเวลาให้เข้าฟรีให้เข้าแค่3ตัวก็พอเฮ้ยนี่มันยังมา4ตัวอยู่ปกติผมเข้าฟรีทีผมเข้าเต็มกระดานนะฮะทุกคนนะ เข้าฟรีทีเข้าเต็มกระดานแล้วก็เข้าฟรีทีนึงก็มันจะอยู่ประมาณ4ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะฮะแต่นี่คือผมก็บอก PG แล้วฟรีละนาทีเดียวก็พออะไรประมาณนี้นาทีถึง2นาทีก็พอไม่ต้องนานไปกว่านี้เดี๋ยวคนดูเบื่ออะไรอย่างเงี้ยผมโทรไปบอกฟรีก็เลยจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นปกตินี่คือแบบฟรีของผมอยู่ในฟรีคือประมาณชั่วโมงคือขั้นต่ำนะฮะมันก็จะไหลไปของมันอะแต่งได้แล้วแต่งได้อีกหรือไม่เอา combo ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เนี่ย ไวเบเนโต้มันคูณ infinity ใช่ไหมทุกคนอาจจะได้คูณสูงสุด20ไปอะไรอย่างนี้ไปผมเคยได้คูณแม่ง 4,800 อะ 4,800 กว่าเนี่ยทุกคนที่ผมเคยได้คูณอะ ก็มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะมันก็ปกติอยู่แล้วที่แบบว่าคูณจะได้พันทุกคนไม่ได้กันเหรอคูณพันในเกมไวเบเนโต้ ปกติผมก็ได้เป็นพันตลอดนะฮะคูณนะที่มันจะไหลๆไปแต่นี่คือแบบมันคลิปมันจะนานอะนะให้มาแบบพูดทั้งชั่วโมงนึงก็ไม่ไหวนะฮะผมก็เลยบอกเอ้ยพี่ฟรีละนาที2นาทีพอละอะอะไรอย่างนี้อันนี้เห็นไหมอันนี้ขนาดมันยังเกินไปเลยดูดิ นะคูณ12ไปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบงานง่ายๆอ่ะมันมีอะไรยากอ่ะคำถาม มันเล่นยากตรงไหนนะทุกคน Wild Bandito มันเป็นเกมที่เล่นง่ายมากมากเกมหนึ่งเลยนะจริงๆสาวผมไม่มีเกมอะไรยากหรอกมียากจริงก็มีเกมโรม่านะฮะเล่นยากแต่ก็ไม่ได้ยากนะโดนดูดสมมุติโดนเอาไป1,000ใช่ไหมโดนดูดไป500ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ดีแบบเป็นล้าน2ล้านอะไรเงี้ยก็เป็น basic ปกติที่ผมเล่นนะนี่305 บาทนี่ยังน้อยอยู่นะปกติฟรี bet 3แบบผมได้ประมาณโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่พอคิดดูดิคูณขั้นต่ำของผม 1,000 อ่ะ บาทคูณพันก็ 1,000 แล้วอ่ะแล้ว10 15 บาทอะไรเงี้ยบางทีได้มา100คูณพันอ่ะ100คูณพันเท่าไหร่ทุกคนเชียวเป็นแสนสองแสนโอ้โหได้มาเป็นกี่ล้านไม่รู้ปกติเล่นทีนึงนะฮะก็แต่ว่ากลัวมันคลิปมันนานไงแบบมันไหลนานเกินอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าให้ PG แบบไม่ต้องให้ไหลนานขนาดนี้ได้ไหมทำให้ยูแบบไม่ต้องแตกเลยได้ไหมให้แบบว่าโอกาสแตกคือติดลบ200ไปเลยอันนี้ขนาด PG แบบติดลบ200นะล่าสุดนี้ผมก็โทรไปสั่งเพิ่มแล้วเฮ้ยผมก็ไม่มึงเอาลบ200จริงปะเนี่ยทำไมแม่งยังแตกอยู่วะมึงเอาให้แม่งลบแบบ500ไปเลยดิพวกนี้ก็น่าจะปรับแล้วมั้งก็เลยแตกยากขึ้นนะจริงๆโอ้โหถ้าเป็นแค่200นี่ของผมคือแม่งไหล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 เรื่อยๆธนาคารนะด้วยโอกาส combo คือติดลบนะโอกาสแตกคือติดลบนะฮะมันยังขนาดนี้ทุกคนคิดเอาแล้วกันว่าของจริงจะมายังขนาดไหนนะฮะทุกคน ก็มาเลยดูฟรีโอ้โหไม่ได้ บอกเลยเนี่ยไง easy ใน600ต้นทุน100เนี่ยมันยากตรงไหนทุกคนคือผมไม่เข้าใจอ่ะคือที่ผมมาทำคลิปทุกวันเนี่ยรู้ไหมคือผมอยากเสียเว้ย ทุกวันนี้ไอ้เหี้ยสะกดเขาว่าเสียไม่เป็นเนาะ เอาอีกแล้วถ่ายอีกแล้วนะมา ไปเรื่อยๆนะฮะก็ <coughs> จริงแล้วแบบ ครับผมก็ตอนนี้เคมีไม่ไหลอะไรสักเท่าไหร่แล้วก็โดนดูอยู่นะฮะทุกคนเนาะ แต่มันก็งานง่ายๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะไปสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> อะไร นะฮะไปกันต่อฮะ แต่เราได้แค่ฟรีเดียวอยู่เลยนี่หว่าแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าตอนนี้มันคือ500อ่ะ500นะทุกคนนะ500นะไม่ใช่5 บาท นี่ปันดูแค่100เดียวแล้วนี่ขนาดได้ฟรีเดียวเล่นมาแค่7 นาทีด้วยปกติแม่งเล่นดีเล่นเป็นชั่วโมงโอ้โหได้เป็น10 กว่าล้าน นะไม่ได้พูดทุกคนนี่คำพูดจริงๆจากใจ นะฮะ โอเคพอได้ที <laughs> ไปรอฮะ โอ้โหโอ้ยไอ้ยี่ลืมมาดูแต่ว่าทุกวันนี้ combo หายไปเลยชิบหาย combo หายว่ะ combo ไม่หายว่ะทุกคนว่ะนี่เอาไงโกพูดมาตรงๆพูดมาตรงๆนะคะนะคะนะคะไม่ได้ โอเค ลาก่อน เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ combo แม่งไม่จริงปังแล้วอ่ะทุกคน มือมันไม่จริงปังแล้วอ่ะรุ่นแบบนี้เราทำไงดีฮะ เราควรสัมปนาเฮสัมปนาห้ากับมันเลยดีไหมหรือว่าเราจะซีมองฟังกับมันเลย แต่ผมไม่อยากซีมองฟังเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมันแบบว่าอาจุมาจ้าโอ้โห โอ้โหบอกแล้วอย่าให้ต้องบ่นต้องว่าต้องพรืดต้องกล่าวกูเลิกเลยได้ไหมเนี่ย เลิกเล่นเลยได้ไหมเนี่ย โอ้โหเลิกเล่นเลยได้ไหมเนี่ย นี่มัน700แล้วอะ 300 โอ้300ก็เล่นเลยนะ กูไม่อยากเล่นต่อแล้วทุกคน มันมาโดนผมอีก ไอ้ครบ700แป๊บนะถ้าลงไปถึง700ผมก็เลิกเล่นนะฮะแต่ว่า ถ้ามันยังขึ้นอยู่ก็จะไปต่อเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะตั้งมาตรฐานไว้แล้วกัน ว่าลงไปถึงเท่าไหร่เท่าไหร่เราจะเลิก รถคอมโบมันจะสาบสูญแบบนี้ไม่ได้เลย600แล้วกัน600แล้วกันไอ้เหี้ยมันดูดเกินไปดอกสุดท้ายรับไม่ได้ โอ้โอ้ไอ้เหี้ยพอแต่600 3กูแต่300กูแล้วคอมโบจะหายแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อนนะ อย่างน้อยมันก็ต้องมีอะไรมาอย่างเช่น free spin แบบนี้โอเคโอเคโอเคถือว่าให้อภัยกันเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามันจะไหลขนาดไหน ลงเซเลงมันเป็นปลาลงปลาเลงปลาปลาลาปลาลาปลาลง โอ้ยทำยังไงมันก็ได้ ยังไง7 บาท <laughs> กูไม่หานะไอ้สัตว์ กูไม่หามึงด้วยนะไอ้ชิบหาย <laughs> อะไร พอ 8 บาท โอ้โห ฟรีฟรี ฟรีฟรี8 บาท มึงบ้าหรือเปล่า ไปเบนใจเย็น ใจเย็นนะ โอ้ยโอ้ยพอ ก่อนเลิกเล่นโอเคนะครับก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์กันได้ด้วยนะครับผมใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะครับสามารถคลิกลิงก์นะทุกคนที่ใต้คอมเมนต์แรกของผมเพื่อเข้ากลุ่มโบนัสไทม์กันได้ไอ้เหี้ยฟรี8 บาทให้พ่อเล่นนะทุกคนนะโอเคคลิปนี้พอละเจอดอกสุดท้ายกูก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะทุกคนนะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเหี้ย